สวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับผมวันนี้นะครับก็มีจากคอมเมนต์หนึ่งนะของน้องๆนะที่สอบถามเข้ามาว่าวิธีการนะครับเกี่ยวกับการหาเงินสีเขียวนั้นนะครับต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในเลเวลที่สูงแล้วนะครับผมนะได้แค่หาเหรียญสีทองอันนี้อย่างเดียวนะครับผมนะโอเคทุกคนนะเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะสอนอย่างละเอียดเลยเกี่ยวกับการหาเงินสีเขียวนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมทำคลิปแล้วนะเกี่ยวกับการสอนหาเงินสีเขียวแล้วก็หาเงินสีเหลืองนะแต่ว่ายังไม่ได้ละเอียดพอเนาะวันนี้ก็จะแบ่งแยกเลยนะครับก็คือวิดีโอนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสอนหาเงินสีเขียวแบบอย่างเดียวเลยนะครับผมนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับคือแอปเล่นเกมได้เงินนะครับก็ให้เรากดที่ลิงก์ที่ใต้คลิปเดี๋ยวนี้คือกดที่คำว่าเพิ่มเติมกันก่อนนะครับผมแล้วก็กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับนี่เลยเนาะใครที่ไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับจากนั้นมาที่คำว่าลิงก์โหลดแอป biu man นะครับหรือจะกดที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เหมือนกันนะครับกดเข้าไปได้เลยจากนั้นกดที่คำว่า download now นะครับแล้วก็จะพามาที่หน้า Google Play Store แล้วก็ชื่อแอปว่า biu man นั่นเองนะเราก็กดที่คำว่าดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรารอสักครู่นึงเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาแล้วนะพอดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาเสร็จสิ้นจะขึ้นคำว่าเล่นให้เรากดคำว่าเล่นได้เลยนะครับมาถึงหน้านี้แล้วให้เราสมัครสมาชิกมันจะมี pop-up เด้งเข้ามานะครับให้เราสมัครสมาชิกหรือล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีของ Gmail จะดีกว่าเนาะหรือถ้าใครจะใช้บัญชีของ Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะพอเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับให้เรามารับเงินสีเขียวกันก่อนนะก็วิธีแรกเลยของการหาเงินสีเขียวก็คือการใส่รหัสเชิญนะครับ โอเคทุกคนนะกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ให้เราใส่รหัสเชิญนะครับจะใส่ของใครก็ได้ทุกคนนะจะได้เท่ากันเลยอยู่ที่32 บาทเป็นเงินสีเขียวนะครับเป็นเงินบาทนะครับตรงนี้เนาะก็ใส่ไปได้เลยนะสำหรับคนที่ต้องการใส่รหัสเชิญของทางช่อง Tech Anc เพื่อสนับสนุนก็สามารถที่ใส่รหัสเชิญนี้เข้าไปได้เลยนะครับไม่ได้บังคับว่าต้องใส่รหัสเชิญนี้จะใส่ของคนอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับก็ 37333676 กดคำว่าส่งจะได้ไปทันที 32 บาทนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะจากนั้นก็คือกดกากบาทปิดไปนะครับผมนะต่อไปทุกคนนะวิธีการที่เราจะหาเงินสีเขียวนะครับเงินตรงนี้แหละเนาะเพราะว่าเราจะถอนที่490 บาทหรือไม่ก็970 บาทหรือไม่ก็ 1,600 บาทนั้นก็คือวิธีถัดไปเรามาที่นะครับเกี่ยวกับการเช็คอินนะครับนี่ทุกคนนั้นที่แผนที่ไม่ใช่ที่ตารางนี้เลยทุกคนการเช็คอินนะครับการเช็คอินนะครับถ้าหากว่าเราเช็คอินนะครับวันแรกเนาะจะได้เป็นในส่วนของบัตรสีฟ้าวันที่2จะได้เป็นในส่วนบัตรสีเขียวอยู่ที่กัน32 บาทเช่นเดียวกันนะครับรวมกันแล้วจะได้อยู่ที่62 64 บาทหรือทุกคนถามว่าคุณใส่รหัสเชิญเนาะแล้วก็วันถัดไปตรงนี้ไม่มีบัตรสีเขียวนะครับผมนะโอเคทุกคนนะไปดูวิธีที่3ที่คุณจะหาบัตรสีเขียวต่อไปนะก็คือคุณจะเห็นว่า เริ่มเล่นเกมแล้วก็จะมีในส่วนของเงินสีเขียวนะครับกดเข้าไปได้เลยนะตอนนี้ผมมีอยู่ที่213นะครับกดเข้าไปเล่นเกมนั่นแหละทุกคนเนาะเราเล่นเกมไปนะครับแล้วก็เราต้องเล่นให้จบเกมนะครับเราถึงจะมีโอกาสที่ว่าจะได้รับในส่วนของเงินสีเขียวนะครับ ซึ่งการเล่นเกมตรงนี้นะครับเราต้องอัปเดตนะหรืออัปเกรดไม่ใช่อัปเดตคืออัปเกรดไอเทมนี่ทุกคนนะไอเทมคือเลือกทักษะทุกคนเนาะคือเราก็ต้องอัปเกรดนะเพื่อเราจะจำกัด กำจัด monster นั่นเองนะครับแล้วก็ในแต่ละด่านที่เราเคลียร์นะเราก็จะได้รับเงินสดก็คือเป็นเงินสีเขียวแล้วก็เหรียญนั่นเองนะครับผมในเหรียญจากการเล่นเกมเนาะเหรียญจากการเล่นเกมนะก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้ทุกคนนะครับที่อยู่ทางด้านข้างบนนี้ทุกคนนะ206นะครับเหรียญตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปถัดไปนะว่าต้องทำยังไงถึงจะได้รับนะครับผมนะโอเคเนาะอันนี้ก็นะผมก็จะเลือกเป็นอัปเกรดอันนี้ต่อไปเลยทุกคนเนาะตรงนี้ผมจะพยายามนะครับไปล่า monster นะไปกำจัด monster นะครับให้ได้เยอะที่สุดนะเพื่อที่ว่าเราจะได้รับเหรียญที่จะค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับเวลาเราได้รับเหรียญเยอะนะครับเราก็จะสามารถแลกได้เยอะนั่นเองนะครับผมนะ นี่ทุกคนโอ้โห monster เข้ามาโคตรเยอะมากเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนผมต้องออกก่อนทุกคนเดี๋ยวไม่งั้นจะโดนรุมกินโต๊ะทุกคนนะ ไอ้ตอนนี้ผมทำคะแนนได้อยู่ที่ 1,000 กว่าเลยทุกคนนะในส่วนของตรงนี้ผมได้ทำการเจอในส่วนของอะไรเอ่ยทุกคนในส่วนของบอสของเขาทุกคนนี่ทุกคนนะบอสโอ้ยเกือบไปโดนยิงไปเหมือนกันนะผมเนาะ damage ของเขาสีเขียวทุกคน นี่ทุกคนนะ damage สีเขียวนะผมก็รุมเลยทุกคนนะ เราไม่กลัวทุกคนนะปาดเลยทุกคนนี่ทุกคนเนาะ ก็ชนะไปแบบงงๆทุกคนนะอันนี้นะครับเราจะได้เงินสีเขียวจากการเล่นเกม 1.62 บาทเนาะก็เรายิ่งเล่นนะครับอาจจะได้รับน้อยลงก็เป็นไปได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เหรียญที่ผมทำได้เมื่อกี้ 6,036 เหรียญจากการเล่นเกมก็แปลงเป็นเหรียญโกอยู่ที่156 บาทเนาะเหรียญโกตรงนี้ก็สะสมเอาไว้ถอนเงินนั่นแหละทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเรานะครับดูตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้นะครับผมนะผมได้รับเงินเมื่อกี้มีอยู่ที่213 บาทตอนนี้เป็น214 บาททุกคนอันนี้คือการหาเงินเขียวจากการที่เรานั้นเล่นเกมนั่นเองนะครับผม ต่อไปทุกคนนะครับเราจะหาเงินเขียวจากไหนอีกทุกคนเนาะเราจะหาเงินเขียวนะครับจากการที่เราไปเปิดแผนที่นี่ทุกคนนะไปที่แผนที่แล้วก็รับหีบสมบัตินะครับเรากดที่แผนที่ตอนนี้ผมอยู่ในแผนที่ที่2นะแผนที่ก่อนหน้านี้ก็คือจะได้เปิดแค่4หีบสมบัติเองทุกคนอันนี้แผนที่ที่2นะก็คือจะสามารถเปิดได้16ครั้งเองนะครับ16 ครั้งเลยซึ่งผมเปิดแล้วก็เจอเงินสีเขียวอยู่ด้วยกัน2อันด้วยกันนะครับวิธีการที่เราจะเปิดได้ก็คือเราต้องมีบัตรสีฟ้านะเราต้องมีบัตรสีฟ้าเพื่อที่เราจะมาเปิดเป็นเงินนะครับสีเขียวหรือเป็นเหรียญนะถ้าเราไม่มีบัตรสีฟ้าก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือวิธีต่อไปเนาะ โอเคทุกคนเมื่อกี้เป็นวิธีที่ 4 นะครับ ต่อไปวิธีที่ 5 นะก็คือบัญชีตัวแทนคุณจะเห็นเป็นเงินสีเขียวทุกคนตรงนี้นะเห็นไหมตรงนี้แหละนะเป็นวิธีที่ 5 กดเข้าไปนะครับ คือการอัปเกรดเลเวลตรงนี้ทุกคนนะอัปเกรดเลเวลตรงนี้คุณจะได้รับเป็นเงินสีเขียวนะครับผมนะนี่ทุกคนนะก็ของผมรับไปแล้วนั่นเองนะครับ กดตรงนี้เลยนะ ผมก็รับไปแล้วนะ32 บาทนะครับนี่ทุกคนนะเขาก็จะบอกนะว่าถ้าเราอัปเกรดเลเวลถัดไปจะได้ไปกี่บาทกี่บาทกี่บาทต่อไปนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นการหาเงินสีเขียวจากการที่เรา มาอัปเกรดเลเวลตรงนี้นั่นเองตอนนี้อยู่ในระดับตัวแทนเลเวล2นั่นเองนะครับผมนะและนี่คือ 5 วิธีที่เราจะหาเงินสีเขียวนะครับ1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับผมนะวิธีนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะวิธีนี้วิธีการเช็คอินก็ขึ้นอยู่กับว่ารอบถัดไปมีเงินสีเขียวหรือเปล่าถ้าไม่มีก็อาจจะต้องใช้แค่ครั้งเดียวนะวิธีต่อไปก็คืออันนี้นะครับเป็นการเริ่มเกมการเล่นเกมคือสามารถทำได้ทุกครั้งในการหาเงินสีเขียวแล้วก็การเปิดหีบสมบัติตรงนี้ก็สามารถที่ทำได้ทุกครั้งถ้าว่าเราเปิดแล้วก็เจอนั่นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้คือ ก็วิธีนี้ก็จะได้รับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารับเลเวลทีละขั้นนั่นเองนะครับผมนะก็ในส่วนของเงินสีเขียวนะครับผมก็ได้ทำการทดลองถอนเงินไปแล้วนะครับอยู่ด้วยกันเมื่อวานนะมันขึ้นเป็น160 บาททุกคนที่ตรงนี้นะครับมันขึ้นเป็น160 บาทผมก็เลยกดถอนเลยนะกดถอนแล้วก็ประวัติขึ้นมาถอนสำเร็จนะครับก็แสดงว่าถอนแล้วก็เงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสามารถถอนได้หลายครั้งต่อ1วันนี่ทุกคนคุณสามารถถอนเงินได้เมื่อถึงจำนวนเงินที่กำหนดไม่มีจำนวนจำกัดครั้งในการถอนเงินต่อวันแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมในการถอนเงินกันด้วยขอแค่เราหาเงินเขียวสะสมจนครบเราก็สามารถที่ไปกดถอนได้เลยนะครับผมนะโอเคทุกคนนะถ้าเพื่อนๆนะครับผมน่าสนใจในส่วนของแอปนี้สามารถที่ไป ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นใช้งานกันได้เลยนะครับวิดีโอที่ผมแนบท้ายนี่คือวิธีการถอนเงินสีเขียวคุณสามารถไปรับชมกันได้เลยนะครับ